น้องฟักตัวแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยมาเสือกจากไหนเนี่ยหื หื มาได้ไงฮะ หื มาได้ไงฮะมึงอะหื คนกำลังดูปลาละมา จ้องมาจ่ออยู่นี่เลยนะแน่แน่ดูมันเคลียร์อีกมันเคลียร์อีกดูมัน ดูมันนี่กินต้นไม้ได้ไงเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะ ดูมัน จะถ่ายปลาแล้วต้องมาถ่ายมึงเนี่ยฮะ ติ๊งต้องจริงเลยดูมัน ดูมัน ดูมันทำเข้า เฮ้ยกูจะดูปลาดูมันเขี่ยอีกแล้ว ไม่เอา เก้ ฉันจะถ่ายลูกปลามันก็มายุ่งอะไรกับกูเนี่ย